ครับสวัสดีครับเรามา ทดสอบนะครับมิกยามาฮ่านะครับ MG16XU กันนะครับ วันนี้ผมเองนะครับได้ลองทดสอบแล้วซื้อมาใช้นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับแล้วก็ขอ แจ้งให้เพื่อนสมาชิกนะครับที่กำลังจะนะฮะซื้อมิกยามาฮ่านะครับตัว MG 1.6 นะครับ XU ตัวนี้มาใช้นะครับก็ขอแนะนำเบื้องต้นนะครับเพียงแต่เราเป็นผู้ใช้นะครับไม่ได้หวังผลอะไรก็มาคุยกันนะครับมาแจ้งเพื่อนสมาชิกนะครับมาแจ้งเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับมิกตัวนี้อยู่นะฮะซึ่งผมเองนะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ที่มาลาลง YouTube ให้ดูตอนนี้ก็คือ ได้เกิดใช้จริงนะครับใช้จริงนะครับเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีนะครับนะฮะก็นะครับ สัญญาณเข้านะครับผมตอนนี้ผมใช้นะฮะสัญญาณเข้าจากไมค์หนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้นะครับก็นะฮะ ต้องห่างไมค์นิดนึงเดี๋ยวผมก็เข้าไปนะครับมือใหม่ในการไลฟ์สดด้วยนะครับหรือว่าทำการ YouTube ลงนะครับก็ไม่มีอะไรมากเริ่มจากตัวที่1คือตัวนี้นะครับท่านดูช่องที่1นะครับผมนะฮะช่องที่1ตามผมนะครับ ช่องนี้เอาทุกช่องจะเหมือนกันหมดนะครับ นะฮะถ้าอธิบายช่อง1นะครับทุกช่องก็จะเหมือนกันหมดนะครับซึ่งผมได้สัมผัสนะครับผมก็คือช่องที่1เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น gain นะครับตัวสีขาวเนี่ยไหมครับปุ่ม gain กับก็เร่งให้พอประมาณนะครับอยู่ประมาณนี้นะผมใช้อยู่ประมาณนี้ส่วนตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับซึ่งมีในมิกยามาฮ่าตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเล็กนะครับ12 16ก็เร่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน high ตัวนี้นะครับก็เป็นเสียงแหลมอยู่ประมาณ10 เฮิรตซ์ก็แล้วแต่ไปปรับเอานะครับส่วน mid นะครับก็อยู่ประมาณ 2.5 เฮิรตซ์นะครับส่วนนี้ low นะครับ ส่วนนี้เป็น aux นะครับ aux ก็จะมีทั้งหมด4 aux นะครับมี aux 1 aux 2นะครับ aux 3แล้ว aux 4 aux 4ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ในตัวด้วยนะครับส่วนตัวนี้เป็น balance นะครับซ้ายขวาอย่าลืมนะครับท่านใดที่จะใช้ mix ตัวนี้แต่ละช่องต้องเปิด on off ด้วยนะครับปุ่มนี้นะครับต้องกดทุกครั้งนะครับถ้าเราไม่กดนะครับเสียงมันก็จะไม่ออกนะครับ มันจะมาจาก aux 1นี่นะครับช่องที่1นะครับมันก็จะวิ่งมาอยู่ที่นะครับ master ตัวนี้นะครับก็คือจะส่งออกไปนะครับ ตัวนี้2ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control สำหรับหูฟังนะครับมอนิเตอร์นะครับก็จะออกไปประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกก็จะมีประมาณนะฮะ24 ช่องที่ผมใช้เลยตอนนี้ก็จะเป็นช่องที่14กับ13ที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับเป็นคาราโอเกะไม่ต้องไปปรับมากนะครับไม่ต้องไปแต่งอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับ เป็น main นะครับนี่ฮะเป็น main เราจะเลือกเอาตัวไหนแล้วก็หมุนไปหมุนได้แล้วเราก็กดนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับง่ายๆก็จะมีออกให้เราต่อนะครับออก1ออก2ออก3ออก4นะครับ main out ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้เราก็ต่อออกไปนะครับจะไปทำ ไปหา อะไร amp นะครับ amp หรือจะไปต่อออกไปนะครับเป็นตัวนอกก็ได้ครับผลออกนี่เราก็จะไปทำมอนิเตอร์ทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ main เข้านะครับผมก็เข้าตัวนี้นะครับ นะฮะตัวนี้ไม่มี gain ขยายนะครับตัว13 14ตัวนี้ไม่มี gain ให้เราปรับขยายนะครับเราต้องไปลดที่ตัวกำลังส่งนะครับส่วน2ตัวนี้นะครับลดทุกตัวนี้นะครับจะมี gain ขยายหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อธิบายได้ประมาณนี้ ภาพรวมๆที่ผมใช้อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะฮะเอฟเฟกต์เดี๋ยวผมลองส่งเอฟเฟกต์ไปนะครับเอฟเฟกต์ช่องที่14นะครับโอ้ผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วยอ่ะผมเปิดนะครับ ดูนะครับอยู่ประมาณนะฮะ อยู่ประมาณ0นะครับ นี่ฮะนี่เปิดเอฟเฟกต์นะครับก็ใช้เอฟเฟกต์ที่ช่อง14นะครับเป็นคาราโอเกะ นะครับ ในการเปลี่ยนก็คือหมุนตัวนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับง่ายๆครับอาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะฮะในการใช้ท่านใด ก็เอาไว้พิจารณาดูนะครับตัวนี้ผมจะลดนะครับลดตัวนี้ลงนะครับปิดก่อนนะครับมันจะได้ไม่สะท้อนเนี่ยผมปิดแล้ว นะครับ ก็แล้วแต่นะครับจะมีตั้งแต่ห่อนะครับ1 2นะครับ3 4ถึง7นะครับก็ไปใช้กันดูแล้วแต่ชอบแล้วแต่อะไรนะครับตรงนี้ไม่มีการตายตัวนะครับ นะครับส่วน gain นะครับ gain ขยายตอนนี้ก็อยู่ประมาณนะครับอย่าให้เกิน0หรือว่า3บวกนะครับอย่าให้มัน peak นะครับ peak มากเสียงมันจะแตกพร่านะครับก็อย่าให้มัน peak นะครับส่วนตัวอื่นก็ไม่ได้ใช้เราก็ปิดนะครับตอนนี้ผมใช้อยู่ไมค์เดียวนะครับก็คือช่องที่1เราก็เปิดไว้นะครับเสียงมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเป็นใส่เป็น sound เข้ามานะครับเดี๋ยวถ้าลองฟังดูนะครับเดี๋ยวผมไปเปิด sound นิดนึง ใช่ไหมฮะเปิด sound เข้ามาใส่เสียง อันนี้ก็แล้วเราจะปรับนะครับ เป็นเครื่องเป่า เสียง tweeter เสียงอะไรก็ออกนะครับเสียงพูดเสียงอะไรนะครับ เหมาะไปกับการร้องคาราโอเกะนะครับรับงานเล็กๆบ้านๆนะครับก็โอเคอยู่นะครับลงทุนไม่เยอะ ตัวหนึ่ง นะตอนนี้ที่ผมซื้อมานะมาอยู่ประมาณ 20,000 นะครับกลมๆนะครับของใหม่นะครับ วงกลมๆประมาณ 20,000 นะฮะเศษเล็กน้อย เห็นไหมครับ มันก็ฟังได้นะเงียบๆสบายๆนะครับท่านที่กำลังตัดสินใจนะครับจะซื้อตัวนี้ ก็เป็นทางเลือกนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะก็เหมือนมิกทั่วไปนะคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับผม นะครับก็จะมีทั่วๆไปนะครับผมก็จะมีทั้งหมด4 aux นะครับ monitor out main out นะครับผมก็ลองดูนะครับผม ลองดูครับผม ก็เอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างดีนะครับของยามาฮ่าก็รู้กันอยู่นะ ขอบคุณมากครับสำหรับ คลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับป้อมมิวสิกขอบคุณมากนะครับผมขอให้สุขีสุขขังนะครับอายุวัณโณสุขังครับมีพลังทั้งครอบครัวนะครับหายเจ็บหายจนนะครับขอบคุณมากครับ